สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาที วันนี้นะฮะ จะว่าเป็นการทำซ่อมจากเมื่อเมื่อวานจะทำแต่ว่าก็ไม่ได้ทำนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เผื่อท่านใดรอของเมื่อวานนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้เรามาแล้วนะครับ เมื่อวานอยู่ในสถานที่ที่ทำไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำซ่อมนะครับ เอ่อ วันนี้ก็ทำรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเสร็จงานตีหนึ่งตีสองอาจจะมีอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเค คุณฮานาฟีบอกภาพและเสียงชัดดีนะฮะ ได้ดูบอลไหมนะครับ หมอไม่ได้ดูนะ เห็นแต่ผลนะครับ โอเค ก็ <laughs> แมนยูเซฟดีมาก คุณ ซาโย สวัสดีครับ โอเค วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องของ Office Syndrome นะครับ กับ สุขภาพสตรี อ่ะ แน่นอนเราก็ต้องมีคำว่าสุขภาพสตรีร่วมด้วยเนาะ หมอเป็นหมอสูนะครับ ดูแลผู้หญิงนะ ก็ จะใช้คำว่า สุขภาพสตรี เป็นความ หนึ่งในความรับผิดชอบของเรานะกันนะ ก็ต้องมีความรู้ดูแลผู้หญิงแบบองค์รวมนะ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องคลอด ไม่ใช่แค่เฉพาะปวดท้องน้อย แต่ว่าเรื่องอื่นก็ต้องพอรู้บ้างนะครับ อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญทั้งหมด แต่ว่าสามารถรู้เข้าใจและสามารถส่งต่อได้นะครับผม อ่ะ โอเค ก็เลยมาที่เรื่องของตัว Office Syndrome นะครับ จะบอกว่า ตัว Office Syndrome เนี่ยนะครับ หลังจากที่หมอเข้ามาอ่านเยอะขึ้นเรื่อยๆ หมอมีข้อสงสัยว่า เอ้ย จริงๆ Office Syndrome เนี่ย คำนี้เนี่ย ศัพท์นี้เนี่ย เราใช้แต่ในประเทศไทยหรือเปล่า พอดูแล้วของต่างประเทศเนี่ย ไม่ค่อยมีใช้คำนี้นะ นะครับ เอาว่าเรียกว่าไม่เจอเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเข้า Google ค้นคำว่า Office Syndrome เนี่ย จะเจอของไทยทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น ศิริราช เอส ไอ พี เอช เนาะ มี บำรุงราษฎร์ มีพระรามเก้า มีสมิติเวชเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นของไทยทั้งนั้นนะครับ ก็เลยได้ปรึกษาผู้รู้นะ ผู้รู้ก็บอกว่า เออ จริงๆในต่างประเทศเนี่ย เขาใช้คำว่า myofascial pain นะครับ นะ โอเค ก็เลยเป็นที่มาของหัวข้อวันนี้เนาะว่า พูดถึงเรื่อง myofascial pain กับสุขภาพสตรีนะครับ myofascial pain คืออะไร ถ้าจะรู้จักศัพท์คำนี้เนี่ย อีกคำหนึ่งที่ควรจะรู้จักนะครับ ก็คือคำว่า fibromyalgia นะครับ fibromyalgia สองคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ ใช้กัน สลับกันค่อนข้างบ่อยนะครับ ต้องบอกงี้คำว่าไฟโบรไมอัลเจียคืออะไรไฟโบรไมอัลเจียเนี่ยอาการนะครับคือมีอาการปวดหลายๆตำแหน่งเลยปวดทั่วตัวบางคนก็จะบอกว่าก็ปวดทั้งตัวปวดเมื่อยปวดเมื่อยนะครับซึ่งเกณฑ์การวินิจฉัยเนี่ยเขามีออกมาใหม่นะครับนะเขาบอกว่าเวลาที่ปวดเนี่ยนะครับจะต้องปวด หกจากเก้าตำแหน่ง หกจากเก้านะครับเสร็จจากนี้เดี๋ยวหมอจะโพสต์รูปให้นะครับหกจากเก้าอันที่หนึ่งอันที่สองต้องมีอาการเจ็บหรือปวดพวกนี้นะครับมากกว่าสามเดือนนะเออนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับอันนี้คือสองอันใหญ่ๆซึ่งไฟโบรไมอัลเจียเนี่ยจะนอกจากอาการปวดของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยมักจะมีอาการทางกายอื่นๆร่วมด้วยเช่นนอนไม่ค่อยหลับนะครับอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือไฟโบรไมอัลเจียแต่ว่าถ้าเป็น myofascial pain หรือที่ของไทยมักจะใช้คำว่าตัว Office syndrome เนี่ยอาการของแต่ละตำแหน่งจะเด่นกว่าเช่นปวดคอนะครับปวดบ่าปวดไหล่อ่ะที่เราเรียกว่าคอบ่าไหล่นะนะครับแล้วก็จะมีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหลังนะครับแถวแถวด้านหลังเลยนะครับจะใช้ว่าอะไรอ่าถ้าเล่นกล้ามก็เรียกว่ากล้ามปีกอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีอาการปวดแล้วก็จะมีอาการทางกายร่วมด้วยนะครับแต่ว่าไม่เด่นเท่าเนาะอาการทางกายมีอะไรบ้างเช่นอาการปวดศีรษะนะครับเป็นมากก็อาจจะทำให้นอนไม่หลับเนาะพวกนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นอาการแสดงนะที่พบที่พบร่วมด้วยนะครับมีบางคนก็มีความเครียดนะครับมีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วยมีอาการเหนื่อยเปลี้ยเพลียแรงอ่ะอย่างที่บอกนะครับบางโรคพวกนี้เนี่ยต้องแยกโรคจากหลายๆโรคนะเช่นเรื่องของหมอนรองกระดูกที่คอมีปัญหาคนปวดคอบ่าไหล่ใช่ไหมครับอาจจะมีปัญหาที่หมอนรองกระดูกที่บริเวณคอด้วยที่มันติดที่มันแคบลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอืมเพราะฉะนั้นถ้าฟังโดยสรุปนะครับตัวไฟโบรไมอัลเจียจะอยู่สูงกว่าเนาะนะครับต่ำรองลงมาก็คือตัว เอ็ม พี เอส myofascial pain นะครับอืมเนาะก็เนี่ยแหละครับส่วนการรักษานะครับการรักษาก็มีหลากหลายวิธีใช้ยาไม่ใช้ยาใช้ยาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาแก้ปวดนะครับไม่ใช้ยาอาจจะมีหัตถการบางอย่างช่วยเช่นการทำอัลตราซาวด์การฝังเข็มอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่สำคัญจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะจะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเช่นเราทำอยู่ท่านั้นนานๆนะครับเช่นนั่งใช้คอมพิวเตอร์นะครับนั่งทำงาน คนเย็บจักรนะสมมตินะทำเย็บผ้าจากเย็บผ้าเนี่ยครับก็ต้องเปลี่ยนแปลงอิริยาบถบ่อยๆอย่าอยู่ท่าเดิมนานๆนะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเนาะในการที่จะป้องกันไม่ให้พวกนี้กลับมาเป็นซ้ำอีกนะครับซึ่งชีวิตจริงทำได้ไหมโอ้ก็ทำได้ยากแหละหมอยังเป็นเองเลยนะยังต้องพึ่งการฝังเข็มอยู่เลยนะฝังทีไรก็กล้ามเนื้อก็กระตุกทุกทีนะครับอืมก็แน่นอนนะครับไฟโบไมอัลเจียโรคนี้พบได้เรื่อยๆผู้หญิงเป็นเยอะกว่าผู้ชายสำคัญอ่ะทำไมต้องมาพูดวันนี้ลืมบอกผู้หญิงนะครับพบมากกว่าผู้ชายเพราะนั้นผู้หญิงคนไหนนะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงดูไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวบ่อยๆลองมาพบคุณหมอนะครับเพื่อจะได้รับการวินิจฉัยแล้วก็จะได้ทำการรักษาอย่างถูกต้องนะครับโอเคขอสั้นๆประมาณนี้นะอ่ะ เจ็ดแปด นาทีพอดีเลยนะครับโอเคท่านผู้ฟังก็ไม่ได้เยอะมากนะฝังเข็มบ่อยๆมีผลเสียอะไรไหมเออมีภรรยาหมอก็บอกว่าอย่าฝังบ่อยนะครับเดี๋ยวมันเกิดเป็นพังผืดขึ้นมานะครับในตัวชั้นกล้ามเนื้อเนาะให้พยายามปรับเปลี่ยนท่าทางนะครับซึ่งยากอะเราก็ทำงานของเราใช่ไหมมีโอกาสเดี๋ยวจะชวนคุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูมาไลฟ์เรื่องนี้นะครับนะน่าสนใจน่าสนใจทีเดียวนะครับว่าจะทำยังไงถึงจะหายขาดจากโรคนี้นะครับซึ่งหมอคิดว่าไม่มี <laughs> โอเคนะครับก็มีโอกาสนะครับคุณคณิเดี๋ยวหมอจะจะมาไลฟ์นะชวนผู้เชี่ยวชาญมาไลฟ์ให้ฟังแล้วกันนะครับโอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเนาะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ